สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sport นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า Asics นะครับ เป็นรุ่น Gel Blade 8 นะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ Asics เขาก็ <laughs> นะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่ารองเท้าแบดวอลเล่แฮนด์บอล อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมาใช้ ร่วมกันได้หมดละรองเท้านะครับเนี่ย จริงๆ Blade เนี่ยมันเป็นรองเท้าแบดนะครับเขาก็ระบุมาเป็น indoor sport ซึ่งมันสามารถเล่นได้ทั้งแฮนด์บอลสควอชวอลเล่นะครับแบดนะฮะจริงๆมันเป็นแบดนะแต่ ASICS เขาจะลงว่า indoor นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกว่า ASICS เนี่ยเป็นรองเท้าที่ indoor sport เนี่ยไปเล่นกีฬาอะไรก็ได้นะครับเป็นรองเท้าที่แบบ ได้ทุกประเภทใน indoor นะครับไม่ค่อยแยกนะครับ สีนี้เป็นสีใหม่นะครับเป็นสีที่ เอเชียนเกมที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นสี Limited Edition นะครับสีขาวส้มรุ่นนี้ก็จะมีพวกบาทพวก Sky Elite นะครับพวกนี้นะฮะแล้วก็มี Blade เนี่ยนะครับที่เป็นสี Limited ออกมานะครับ Asics Gel Blade ตัวนี้นะครับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเปลี่ยน จากที่ Blade เนี่ยนะครับเป็นรองเท้าที่พื้นแบนมากไม่มีแบ่งสัดส่วนระหว่างหน้าเท้าและส้นเท้านะครับ เขาจะแบนเรียบไปเลยนะครับแต่ตอนนี้เขามีแบ่งละ แบ่งส้นเท้าหน้าเท้านะครับ นะฮะแล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยที่มากขึ้นคือเป็นพลาสติกแข็งนะครับพลาสติกไฟเบอร์ตรงนี้แข็ง นะฮะ ซึ่ง มันจะ ช่วยในการ safe ในการบิดฝ่าเท้านะครับในการบิดฝ่าเท้านะฮะเวลาเราเคลื่อนตัวเร็วๆเนี่ยฝ่าเท้าบิดเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับระหว่างส้นเท้ากับหน้าเท้าเนี่ยมันบิดไม่ไปทางเดียวกัน นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างนึงคือพื้นมันสูงขึ้นนะครับพื้นมันสูงขึ้น และก็นุ่มขึ้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนใส่ Gel Blade นะครับไม่ว่า5 6 7นะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะติดเรื่องความนุ่มของมันนะครับติดเรื่องความนุ่มของมันความเด้งของมันนะครับมันคล่องก็จริงนะฮะแต่มันจะไม่ค่อย เด้งแล้วก็นุ่มแต่ตัว Blade 8เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับเปลี่ยนเป็นใส่ไฟโฟมเข้ามาเต็มๆเยอะมากนะ ครับ นะฮะ แล้วก็จะมีเจลหน้าอยู่แล้วนะครับ พื้นก็เปลี่ยนใหม่นะครับพื้นเปลี่ยน เป็นรูปตัว X นะฮะตัวนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่มากขึ้นก็คือล็อกหน้าเท้าสูงขึ้นนะครับล็อกข้างเท้าสูงขึ้นแล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับจะมียางเกินออกมากันพลิก ด้านข้างเพิ่มเข้าไปอีกนะครับนะฮะ นะครับ แต่ตัวทรงรองเท้านี่ยังคงความเบามากๆอยู่นะครับแต่อาจจะ มีน้ำหนักมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับจากรุ่นเก่านะครับนะฮะ เพราะว่าพื้นเนี่ยเขาใส่มาเพิ่มนะครับแล้วก็ทรงเท้าก็เปลี่ยนไปนะครับทรงตรงส้นเท้าเนี่ยจะเปลี่ยน จากที่เป็น ไม่โค้งรับขนาดนี้นะครับก็จะโค้งรับนะครับเพื่อการไหลลื่นของการวิ่งนะครับแล้วก็รองรับระบบไฟโฟมที่มัน เด้งขึ้นด้วยนะครับ ผมกดให้ดูนะ เป็นโฟมชั้นกลางนะครับนะฮะส่วนหน้าเท้าเนี่ยก็จะเป็นผ้านะครับ ผ้า ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 เนี่ยจะเป็นไนล่อนนะครับเป็นไนล่อนพวก หน้าเท้านะครับตอนนี้เป็นผ้านะครับซึ่งผ้ามันก็จะมีความ ยืดหยุ่นมากกว่านะฮะก็มีความทนทานมากกว่าในระยะยาวนะครับในระยะยาวนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นไนล่อนเนี่ยมันก็จะมีความกรอบของมันอยู่นะครับความกรอบความ เป็นพลาสติกของมันอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นผ้าเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นจนกว่าผ้าจะขาดนะครับมันถึงจะพังนะฮะ นะครับแล้วก็มันก็ซ่อมง่ายกว่าด้วยในกรณีที่ใส่แล้วเอามันพังแล้วไปซ่อมนะครับ ส่วนตัวที่ใช้ลากเท้าก็ยังเหมือนเดิมครับเป็น P guard ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็จะใช้ P guard มาตรงที่ใช้ลากเท้าไปตีแบตนะครับ พื้นยางหุ้มสูงขึ้นนะครับพื้นยางหุ้มสูงขึ้นนะฮะ ตัวมัดเชือกก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับก็ เป็นปกติไม่มีอะไรมากนะครับส่วนตัว ด้านข้างนี่ก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ นะฮะ ผมว่ามันดูดีกว่าเดิม เยอะนะ มันดูแบบออกเป็นรองเท้าที่แบบ มีสัดมีส่วนมากขึ้นนะครับนะฮะ มีความนุ่ม ความเด้งมากขึ้นนะครับแต่ยังคงความเบาอยู่เพราะตระกูลเบสเนี่ยอยู่แล้วครับเด่นเรื่องความเบาอยู่แล้วนะฮะ ครับ ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับวันนี้เราขอจบการรีวิว Asics Gel Blade 8 JP นะครับจากประเทศญี่ปุ่นแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ